สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ฉันจะพามาทำ ป๊อปคอร์นคั่วข้าวโพดจ้ะนี่ยี่ห้อนี้ฉันซื้อมาจากเทสโก้ ตีเป็นเงินไทยสี่สิบบาทจ้ะพี่น้อง เราก็จะมาใส่น้ำมันเปิดไฟ เปิดไฟไม่ต้องไฟไม่ต้องแรง ต้องแรงมาก ไฟกลางเบาๆปานกลาง ใส่น้ำมันไปจักช้อน สองช้อนไป น้ำมันไปเกือบสองช้อน แล้วก็คน คนให้แบบ ให้น้ำมันเข้าให้ทั่วถึงปิดฝาไว้จ้ะ ปิดฝาไว้ เราก็ใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำตาล สองร้อยกรัมจ้ะพี่น้อง ทำฉันทำหลาย นี่ก็คือน้ำเปล่าจ้ะ เคี่ยวน้ำตาลให้ละลาย เปิดไฟ ทำให้น้ำตาลละลายไม่ต้องไฟแรงจ้ะ อันนี้ก็คือเกลือ หนึ่งช้อนชาจ้ะ ตอนนี้น้ำตาลเราก็เคี่ยวมาแบบ ละลายดีแล้วจ้ะ เสร็จแล้ว ใส่เนยลงไป ใส่เนยเจ็ดสิบกรัมจ้ะ คาราเมลคาราเมล นี่ก็คือนมจ้ะ ใส่นม ใส่นมจืดลงไป ก็คือเบกกิ้งโซดาใส่หน่อยนึงพี่น้อง เพื่อความกรอบกรอบกรอบ ปลายช้อนชาจ้ะ เบกกิ้งโซดาปลายช้อนชา ฉันจะเอาขนาดนี้แหละพี่พี่น้องเอ้ย ปิดไฟ ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นสักพักจ้ะ ตอนนี้คาราเมลของฉันก็เย็นแล้วจ้ะ เย็นให้มันเย็นเย็นพี่น้องเวลาใส่เห็นจิ้ม แล้วดอกมันจะอ่อน เสร็จแล้วจ้ะข้าวโพด คาราเมล ป๊อปคอร์นคาราเมล